ประวัติพระมุนินทร์พิทักษ์บูรพาณาเขตแปลว่าพระพุทธเจ้าผู้ปกป้องพิทักษ์ด้านทิศตะวันออกเป็นพระพุทธรูปประจำตำรวจภูธรจังหวัดน่านทำพิธีเททองสร้างขึ้นเมื่อวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นพระพุทธรูปศิลปะสมัยสุโขทัยปางมารวิชัยสร้างด้วยทองสำริดหน้าตักกว้าง ยี่สิบ นิ้วจัดสร้างในสมัยพลตำรวจตรีอรรถกิจกรทองเป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดน่านพันตำรวจเอกสุรเชษฐ์โทปุญญานนท์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดน่านพันตำรวจเอกเกษมชัยศรีทองรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดน่านและพันตำรวจเอกสิทธิโชคทองศรีรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดน่านเพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจของตำรวจภูธรจังหวัดน่านในการจัดสร้างครั้งนี้ได้รวบรวมวัตถุมงคลแผ่นทองเงินนาคโดยพระเดชพระคุณเจ้าได้เมตตาจิตอธิษฐานจิตและลงอักขระประกอบด้วยสมเด็จพุทธาจารย์เกี่ยวอุปเสโนวัดสะเกตกรุงเทพมหานครพระราชพรหมเถระวีระคุณุตะโมวัดปากน้ำภาษีเจริญกรุงเทพมหานครพระมหาวิจิตรประธานคณะสงฆ์วัดศรีสะเกษเวียงจันทร์สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวพระครูบาแสงล่าวัดพระธาตุสายเมืองอำเภอท่าขี้เหล็กรัชฉานประเทศเมียนมาพระเกจิพระครูวิมลธรรมกิจวัดป่าเจริญธรรมอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่พระธรรมนันทโสพลเจ้าคณะจังหวัดน่านพระราชวิสุทธีเจ้าคณะจังหวัดแพร่พระราชธรรมมลังกาเจ้าคณะจังหวัดลำปางพระเทพมหาเจติยาจารย์เจ้าคณะจังหวัดลำพูนพระเทพวิสุทธิคุณเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่พระธรรมราชานวัตรเจ้าคณะภาคหกพระราชวิริยาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดพะเยาและพระราชวีราคมเจ้าคณะจังหวัดแม่ฮ่องสอนฉนวนทองแดงเพื่อใช้เป็นฉนวนในการหล่อพระครั้งนี้พลเอกวิเศษคงอุทัยกุลรองสมุหราชองครักษ์ได้มอบฉนวนทองแดงส่วนเศียรหลวงปู่ทวดส่วนที่เหลือจากการหล่อพระหลวงปู่ทวดณวัดห้วยมงคลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ซึ่ง
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินเป็นองค์ประธานเททอง
สำหรับใช้ประกอบพิธี
พลตำรวจตรีบัณฑพสุคนธมานรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้า
ได้มอบ
ฉนวนทองแดงจากหลวงพ่อเขียนวัดสำนักขุนเนนอำเภอบางมูลนากจังหวัดพิจิตร
สำหรับใช้ประกอบพิธี
และได้รับความเมตตาจากพระครูวิมลธรรมกิจอธิษฐานจิตและได้อัญเชิญพระมุนินทร์พิทักษ์บูรพาณาเขตมาประดิษฐานตำรวจภูธรจังหวัดน่านเมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้ ร้อยห้าสิบสอง โดยมีพระธรรมนันทโสพลเจ้าคณะจังหวัดน่านเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พลตำรวจตรีอรรถกิจกรทองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดน่านเป็นประธานฝ่ายฆราวาสขอให้ข้าราชการตำรวจภูธรจังหวัดน่านครอบครัวข้าราชการตำรวจและประชาชนที่มาสักการะได้รับอานิสงส์ผลบุญและความสุขความเจริญตลอดไป